อ้ายไปอยู่ไส ก็ให้อ้ายหวนคืนมา ผู้สาวบ้านนา ถ้าอยู่เด้ออ้ายอำนวย ลมผู้พัดตอง นั่งรอคอยอ้ายคงอวย อวยอวยอวยมาเด้อมาเด้ออ้ายอำนวย เบิ่งแต่เกินขึ้นโลดเอา ฟังแต่เกินขึ้นโลดพี่อาหลางเจ้าบ่ต้องเอาหยังหลายเลยฟังแต่เกินขึ้นโลดมันเจ้าแล้วนั่น ฟังแต่เกินขึ้นเจ้าแล้วคือ จักสิว่าจั่งใดบ่ฮู้คำสิบรรยาย เอาเป็นว่าบ่คือหมู่กันแล้วกันผลงานเพลงนี้นะครับขึ้นเกินขึ้นกับบ่คือหมู่แล้วความแปลกมันมีดนตรีแปลกมันก็จะมีนะพี่น้องฝากติดตามนะครับ อ้ายไปอยู่ไส ก็ให้อ้ายหวนคืนมา ผู้สาวบ้านนาถ้าอยู่เด้ออ้ายอำนวย ลมผู้พัดตอง นั่งรอคอยอ้ายคงอวย อวยอวยอวยมาเด้อมาเด้ออ้ายอำนวย <coughs> เดี๋ยวลงไหลมาแรงสิลองไก่เต็มนะครับลงไหลมาแรงสิลองไก่เต็ม จับตลาดเป็นนอกพี่อาลาง <laughs> แมวกล้องมา รอชมครับรอชมฝากติดตามครับฝากติดตาม
เคยมีความฝัน เคยมีความฝัน อยากออกรายการไมค์ทองคำ ทุกความจำ ความทุกอย่างออกจากบ้านมา
<laughs> สวัสดีพี่วรรณาครับ
เคยบ่มีเงินซื้อกิน ดิ้นรนต่อสู้ปัญหา หยาดเหงื่อปนเปื้อนน้ำตา
ตัดไฟครับ
แอบมา ร้องไห้คนเดียว จะแกร่งแค่ไหน แต่หัวใจ ข้างในอ่อนล้า อยากตอบแทนบุญคุณเลี้ยงมา
ครับครับแมนพี่อาหลังออกพ้นกับบ่รู้คือกันว่า
ต่อสู้ชะตา เส้นทางแสน
เกินขึ้นนี่มันเข้ามาในสมองแบบนี้ได้จังไดคือทุกสิ่งทุกอย่าง
เปลี่ยว แลกเงินด้วยเสียง
มันขึ้นอยู่กับเวลาและดวงนะครับ
เลี้ยงส่งตัวเอง เล่าเรียนคนเดียว
ถึงเวลาอะไรอะไรมันก็พุ่งออกมาเอง
แข่งลมพัดใจแห้งเหี่ยว
เขาบ่ได้คิดอีหยังโดนเลย
ย้อนทางเที่ยวเส้นนั้น ยังจ
อยากมี FC คือรุ่นพี่ อยากมีบ้านฮัก อยากมีคนรู้จัก มายิ้มให้หน้าเวที ขอแฮงใจแหน่เด้อจ้า อีหล่าลำเพลินซิ่งคนนี้ สิพา FC มาฟ้อนมาเซิญ ลำเพลินซิ่งรถแห่ <coughs> ว้าย ลองเบิ่งบ่จับมือกันว่าซั่น คันจับมือกัน บอกเลยว่าไม่ผิดหวังเลยครับแม่ อีหลี ยิ่งจับมือกัน ยิ่งไปได้เร็ว แต่ว่าคุยผลประโยชน์กันก่อนให้ลงโตนะครับ จั่งบ่ได้มีปัญหากันทีหลังเนาะแม่ เสียงน้องอองฟองพอไหวบ่ครับ เสียงน้องอองฟอง พ่ออยากโตนผู้ ผู้ ผู้ ผู้ให้มันแล้ว จะร้องจบเด้อครับ ว่าแล้ว บ่ได้ไปร้องจบ <laughs> เดี๋ยวข้อมูลรัว แม่น แม่น แม่นครับ พี่อาหลัง สวัสดีพี่ลมพัดไผ่ครับ พี่ยุทธนา สวัสดีครับ บ่ได้ บ่ได้ เฮาร้องจบบ่ได้เด้ เราร้องจบไม่ได้นะครับ เพลงนี้ใครจะได้ร้องครับ อันนี้ยังบ่รู้เด้อครับ ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อลิขสิทธิ์เนาะนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อลิขสิทธิ์เพิ่น แล้วแต่เพิ่นสิจัดสรรผู้ใด ออพลก็บ่สามารถที่รับรู้ได้ล่วงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> คุยกันครับ คุยกันเด้อ หลังไมค์ หลังไมค์ คุยกันเลย ปรึกษากันเลยนะครับ ยามใดก็ให้ได้นำกันตั๊ว แบบใด แต่ว่าถ้าเป็นศิลปินในค่าย ศิลปินในค่ายร้องเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นศิลปินในค่ายร้อง พี่น้องต้องคุยผ่านผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็แม่พรนะครับ เรื่องผลประโยชน์สิเอากันแบบใด คุยกันแบบใด ไปคุยกันอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้บอกให้พี่น้องทราบก่อนนะครับ ส่วนเพลงก็คือซื้อไว้เลยครับ เนาะ เพลงซื้อไว้เลย แล้วบัดนี้ก็ส่วนลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์เพลง ผู้ซื้อลิขสิทธิ์ต้องคุยกับตัวศิลปิน แล้วก็คุยกับคุณพ่อผู้ใหญ่หัวหน้าวง แล้วก็แม่พรเด้อนะครับ ปรึกษากันเบิ่งนะครับผม ที่แน่ๆ แม่พรมักนำล่ะ ลาวทักเข้ามาย่องอยู่ ทักเข้ามาย่องอยู่ ลาวว่าทันกระแสดี ลาวพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เพิ่นก็เปิดกว้างปานนั้นล่ะครับ หัวหน้าก็ได้ เพิ่นก็ใจกว้าง เพิ่นก็ใจสุดยอดคือกันล่ะ เพิ่นก็ได้ <coughs> ขออนุญาตร้องใกล้ให้น้องใหม่แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง คุยกันไปก่อนนะครับ ขออนุญาตร้องใกล้ให้น้องใหม่ก่อนแป๊บหนึ่ง อยากมี FC คือรุ่นพี่ อยากมีบ้านฮัก อยากมีคนรู้จัก มายิ้มให้หน้าเวที ขอแฮงใจแหน่เด้อจ้า อีหล่าลำเพลินซิ่งคนนี้ สิพา FC มาฟ้อนมาเซิญ ลำเพลินซิ่งรถแห่ มาฟ้อนมาเซิญเด้อ มาฟ้อนเซิญ อีหล่าลำเพลินสิพาซิ่งรถแห่ มาฟ้อนมาเซิญเด้อ มาฟ้อนเซิญ อีหล่าลำเพลินสิพาซิ่งรถแห่ มายาวมาจวดวาดลวดลายกันแน่ แน่แน่ แน่แน่ สิเด้งสิเด้าเอาโลดเด้อแล้วแต่ ลำเพลินซิ่งรถแห่ สิพาม่วนพายาว โชว์ขาขาวผู้สาวลำเพลินซิ่ง ลูกทุ่งสตริงกะซิ่งได้เด้อผู้บ่าว ผู้ใดมักม่วนกะชวนกันมายาว ยาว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  มาใกล้ๆ หน้าเวทีเด้อผู้บ่าว มาเบิ่งกกขาขาว ลำเพลินซิ่งสิวาดลาย โอ้ยเด้ชาย โอ้ยเด้ชายเอ๋ย เบิดเจอเบิดเจย ถืกใจคักแน่ คือสะออนคักแท้ ยิ้มส่งมา มักบ่จ้า มักบ่จ้า บ่จ้า อยากถามเบิ่งในใจ มีผู้ใดในจอ มีผู้ใดในจอ แล้วไปน้อพี่ชายเอ๋ย โอ้ยเด้ชาย โอ้ยเด้ชายเอ๋ย เบิดเจอเบิดเจย ถืกใจคักแน่ คือสะออนคักแท้ เที่ยวยิ้มส่งมา มักบ่จ้า บ่จ้า อยากถามเบิ่งในใจ มีผู้ใดในจอ แล้วไปน้อพี่ชายเอ๋ย มาฟ้อนมาเซิญเด้อ มาฟ้อนเซิญ อีหล่าลำเพลินสิพาซิ่งรถแห่ มายาวมาจวดวาดลวดลายกันแน่ แน่แน่ แน่แน่ สิเด้งสิเด้าเอาโลดเด้อแล้วแต่ ลำเพลินซิ่งรถแห่ สิพาม่วนพายาว โอ้ยเด้ชาย โอ้ยเด้ชายเอ๋ย เบิดเจอเบิดเจย ถืกใจคักแน่ คือสะออนคักแท้ เที่ยวยิ้มส่งมา มักบ่จ้า บ่จ้า อยากถามเบิ่งในใจ มีผู้ใดในจอแล้วไปน้อพี่ชายเอ๋ย มาฟ้อนมาเซิญเด้อ มาฟ้อนเซิญ อีหล่าลำเพลินสิพาซิ่งรถแห่ มาม่วนมายาวมาจวดวาดลวดลายกันแน่ แน่แน่ แน่แน่ สิเด้งสิเด้าเอาโลดเด้อแล้วแต่ ลำเพลินซิ่งรถแห่ สิพาม่วนพายาว ยาว ยาว ยาวละว่ายาวยาว ละว่ายาวยาว ละว่ายาวยาว เด้อชายเด้อ เด้อชายเด้อ เด้อ เด้อชายเด้อ เฟซผม แอดเพื่อนมาแน่ อ๋อ เพิ่นแอดไปแล้วเด้อครับ พี่อาหลาง